สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับมรกตทรัพย์รุ่งเรืองแท็กเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ครับวันนี้ก็ ปิดการขายอีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับคูโบต้า DC 68G นะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรถอุ้มนะครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ ได้มาปิดการขายนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาดูรถแล้วก็ วางมัดจำไว้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้ฤกษ์ยามงามดีนะครับ ก็ มารับตัวนะครับ ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวได้เงินแสนเงินล้านนะครับ ผม คันนี้นะฮะก็ขอให้ลูกค้าโชคดีนะครับ ในการซื้อรถเกี่ยวนะครับ ผมเพราะลูกค้าขอซื้อตามสภาพนะครับ ไม่ให้ทางร้านเรานะครับ ปรับสภาพให้นะครับ ลูกค้าจะไปปรับสภาพเองนะครับผม ครับย้ำนะครับทางร้านนะครับ ขายรถตามสภาพการใช้งานจริงนะครับ ลูกค้าต้องมาดูรถก่อนทุกครั้งก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ เพราะว่าทางร้านจะไม่มีการรับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ 092-938-2036 065-086-7137 นะครับผมที่ตั้งร้านนะครับ ติดถนนวังสามหมอศรีธาตุอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีครับ สวัสดีครับ